สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาพูดคุยความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาอนุญาตให้เราสามารถที่จะจัดงานได้หรือยังนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยการจัดงานสงกรานต์นะครับ ปีนี้เนี่ยมีการผ่อนคลายนะครับ ให้มีการจัดงานสงกรานต์ได้นะครับ แต่ว่ามีเงื่อนไขมีข้อกำหนดอย่างไรนะครับ เราลองมาดูในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ ซึ่งสบคนะครับเขาได้เห็นชอบมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แบบแบบวิถีใหม่นะครับ โดยได้เน้นย้ำนะครับว่าในเรื่องของการจัดงานประเพณีสงกรานต์นะครับ การละเล่น การแสดงดนตรีนะครับ การแสดงวัฒนธรรม เช่น การส่งน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ การทำบุญตักบาตรเนี่ยนะครับ ให้กระทำได้นะครับ แต่ว่าไม่อนุญาตให้จัดการเล่นน้ำหลังจากที่ผ่านมานะครับ มีการเผยแพร่ข้อมูลทำให้ประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนุญาตให้จัดได้นะครับ เฉพาะประเพณีการละเล่นนะครับ การแสดงดนตรี การแสดงทางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น การส่งน้ำพระ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ การทำบุญตักบาตรได้เท่านั้น ไม่อนุญาตจัดการเล่นน้ำนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าในทุกพื้นที่จัดกิจกรรมเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ใด แล้วก็มีการจัดกิจกรรมจะต้องขออนุญาตการจัดก่อนนะครับ ขออนุญาตต่อคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับ เช่นการจัดจุดคัดกรอง การลงทะเบียนเข้าออกผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะ การจำกัดจำนวนผู้เข้าชม การร่วมกิจกรรม ให้มีระยะห่างอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเมตร สวมหน้ากาก และพกเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลาที่ร่วมงานนะครับ ตรงนี้ในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ ส่วนในพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็ได้ประสานงานกรุงเทพมหานคร แจ้งแนวทางทุกเขตไม่ให้เล่นสาดน้ำนะครับ ฉีดวัคซีน สาม เข็ม ตรวจ เอ ที เค เป็นลบใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สำหรับผู้ สำหรับที่จะมีการจัดงานบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ และศูนย์การค้าไอคอนสยาม โดยจะมีสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเนี่ยตรวจสอบ พื้นที่ที่ขออนุญาตจัดงาน นะครับและนอกจากนี้เขาก็ยังมีสายด่วนหมายเลขหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับเปิดรับแจ้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมถึงให้คำแนะนำจัดกิจกรรมที่ที่เหมาะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่อนุญาตเขาไม่อนุญาตให้เราเล่นสาดน้ำนะครับเล่นน้ำ อนุญาตเฉพาะในเรื่องกิจกรรมที่เป็นประเพณีการละเล่นต่างๆการแสดงดนตรีได้นะครับการแสดงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุทำบุญตักบาตรได้เท่านั้น นะครับไม่อนุญาตให้จัดการเล่นน้ำนะครับนี่ก็เป็น แนวทางการจัดกิจกรรมงาน ประเพณีสงกรานต์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง